ไม่ไปฟังการเล่นเลย
การเล่นเลย
การเล่นเลย
แย่แล้วกูไม่ได้เล่นการเล่นนานด้วย
เนี่ยดู skin นี้แพ้แล้ว
เออเจอ skin หยกผมแล้วแพ้แล้วพี่ดูดาบผมนี่ดูดาบผมนี่
กลางเลนเลยพี่
ดาบใหญ่มาก
เฮ้ยพี่ดูนี่พี่ดูนี่พี่ลองสดตัวนี้นี่เลย
โอ้โห
ดูนี่
แล้วผมเอาผิดมา
เฮ้ย อันนี้คือม้าเจ็ดใช่ไหมสัญลักษณ์เนี่ย
มาเจ็ดไม่ทำไมถอยอะเต้มาเหรอ
อะไรไม่มี
เป็นกลางหายนี่หว่าจริงด้วย
พี่เต้อยู่กลางพี่เต้อยู่กลาง
ใช่เหรอ
เออกูแก่
เชื่อได้เอ้ยไอ้เหี้ยนี่ <laughs> กำลังจะบวกเลยเกือบไปแล้วนี่คีมาแล้ว
นี่รังแกพี่ฟาร์มอ่ะ
ไม่อันนี้ไม่ <laughs> ใส่ลม
เอาละครับจังหวะนี้ main การเลนนะครับ main การเลนใครจะอยู่ใครจะไปมาวัดกันผมมี skin นะพี่
แล้วไงวะ
ผมมี skin นะพี่เวลสองนะเวลสองนะเวลสองนะ
จริงเหรอเวลสอง
เวลสองก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
จะกวนตีน
ไปแล้ว
ไม่ทันหรอก
ตามไม่ทัน
อืดอาดยืดยาดเกาะพี่มันหนักเกินไม่ใช่เกาะทองเหมือนผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ดูเวลกลางได้ฝั่งนู้นเก่งเกิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษครับพี่
เฮ้ย
เฮ้ยแมวน่า
เฮ้ยเอาดิพี่มาจะแฟดเปล่าจะแฟดใส่เปล่า
ไอเขาแฟดกันเลย
ไม่เชื่อ
ไม่นะ กลับมานี่
ไม่อยากตายอ่ะ กลับไปพี่
ชินเดเลยเฮือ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 รูปคม
รูปคมเลย
รูปคมเลย
เก็บไว้เก็บไว้
เฮ้ยรู้ด้วยเหรอ
เวลาจะระบายอารมณ์
ยา
ไปไหน
เวฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่ทำ ให้
เขาบอกไปแล้ว
ที่ทำเวฟ
เฮ้ยยาสุโกะยาสุโอะร่างนี้โหดมากนะ
บอกว่างี้แก่นะ
ยาสุโอะใจสลายยาใจยาสุโอะเฮ้ยพี่เต้ลาได้เหรอลาได้ไหมพี่เต้
คุณแจ๊บที่ทำเลนไว้ให้เยอะเลย
โอ้ย
เฮ้ย
พี่เต้รอดมาก
ที่ไม่ไปโยนอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อยากซื้อ skin นี้เลยอ่ะ
ทำไมสู้ไม่ได้วะ
ให้รู้ว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงพี่เต้
เฮ้ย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 พี่ฟาร์มมีอันตีแล้ว
อย่าเข้ามา
ไม่
เข้ามาโดนนะ
โอเค
ไม่เข้าไม่เข้า
รักใครวะ
เฮ้ยอะไรอะโล่อะไรอะ นี่ใครเนี่ย
ใครเนี่ย
ใครเนี่ย
มัน
เฮ้ยหยุดหยุด
จะได้
มีคนมาแอบฟาร์มหลังป้อมพี่ว่ะเฮ้ยอะไรครับ
อะไรตรงนั้นอะ
ได้
ได้ลองได้ดู
ลองได้
ยอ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 
แดงไม่ตรงข้ามน้ำเงิน
แดงตรงข้ามกับ
อะไรนะพี่เต้
แดงตรงข้าม
เฮ้ยอย่า ไม่พี่ปล่อยผมไปปล่อยผมปล่อยผม
ล้อสีเลยนะ
ปล่อยผมปล่อยผมไปเอ้ย เหี้ย
เฮ้ยอะไรกันครับนั่นอะไรครับนั่น
เฮ้ยโดน
เฮ้ย
ไม่เข้าเลย
ไอเด็กเขี้ยวกลับมาที่นี้
เอา
อันนี้ซื้อไอดีมาป่ะเขาเนี่ยยาโอ
เล่นบนนี่อะไรเนี่ยเราทักชนกันเหรอ
ไปเลย
ยา
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่โคตรดองเจิงเลย อุ้ยเฮีย
เฮ้ย เอาตายห่า
เฮ้ยเฮ้ยชิดู
ไอ้เหี้ยน่ากลัวไปฟาร์มคนในย่าเหี้ยเนี่ย
เฮ้ย
เหมือนไม่รู้ว่ากูจะมาเอาเลสแล้วก็ดักกูแม่งเป็นชาติไอ้เหี้ยกูหลอนเลยตกเลยไป
อะไรย่าม
เฮ้ยจริงปะเนี่ยเต้กลับมา กลับมา เฮ้ย
โอ้แทงไม่โดน
เฮ้ย
ใจเย็ดเย็ดใจเย็ดเย็ด
ไม่เป็นไร
โอ้ยวิ่งไม่ทันอ่ะโอ้ย
เอส
เออ
เจ๋ง
แย่แล้ว อ้าวไม่รู้ซะแล้วว่าเพื่อนเพื่อน
คนร้ายมาก
เฮ้ย
ฉันยังมีชีวิตอยู่
เฮ้ยขอโอกาส
ได้เลยให้โอกาส
โอ้โหอ่ะ
เออดีมากพี่
ให้โอกาส
ดีมากพี่ปล่อยผมไป
การ์ด
ให้โอกาสในบ้าน
เฮ้ย
เฮ้ยเลิกรูปคมดิอติพี่กี่วิ
อีก20 วิ20 วิ20
28
วิ
คิดตัวปะเนี่ย
ตัวไหน
คิจูเบเบ้คิจูตะละลา
โอ้หน้าด้านตีบ้านเกิน
เฮ้ย
เฮ้ยด่าพี่อ่ะด่าพี่อ่ะมานี่ดีกลับมานี่ดี
เฮ้ยใครไปอ่ะจะโสไป
ใช่เหรอ
จะโสไปสิพี่ถอยนี่นะ
ไม่จริงไม่จริงไม่มีไม่มี
ถอยแล้ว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 
อุ้ยไม่ถึง
อุ้ยเหรอมันออน
แย่จังเลยตายหนึ่งตัว
อีซี่
อืม
20อะไร
เต้กลับมา
อีซี่
กลับมาเต้
หนึ่งที
โอ้ย
กลับมาเต้
เท่านั้น หนึ่งที
ต้องทิ้ง
กลับมา
เท่านั้น
ต้องทิ้งพี่เต้ว่ะพี่เต้พี่เต้ผมขอโทษ
กลับมาเต้ กลับมาเต้มึงกลับมา กลับมานี่เต้
โอ้
อ้าว
ก็ตีเลย
หยุด มาแล้ว ไม่ หยุด อ้าย
เรียบร้อย
เรียบร้อยยาโอมา
ตี
อุ้ยกลายเป็นตัวอะไรอ่ะผมกลายเป็นตัวอะไรเมื่อกี้น่ารักจัง
อันตี
ไม่
เลยอ่ะ
โดนเสกไก่โดนเสกไก่
น่ารักอย่าหยุด
ว้า
เป็นตุ๊ดไอ้สัส
เออ สองหัว
กลายเป็นน้องกลายเป็นเฟอร์รี่กลายเป็นพวกเฟอร์รี่กลายเป็นเฟอร์รี่
เต้ 0.2 แล้วเต้จะตาย ฟาร์มอย่ายุ่ง
คาทัด
เอาไม่บอกก่อนแล้ว
เมื่อไหร่
โอ้จบแล้วจบแล้วพี่ฟาร์ม เออ
โอ้ยยา
อย่าเพิ่งไป
พี่ฟาร์มทำไม
อันติ
อย่าเพิ่งไป
วิ่งหนีอย่าฆ่าเขาไอ้
ไม่
คือถ้าพี่ฟาร์มไม่ยุ่งเมื่อกี้ตะวันตายแล้ว
ไม่เอาอะไรแล้วเหรอ
เออไม่เอาเลยแล้วเอามาเล่นเฉยๆ
เสกมาทางนี้ อันตราย
แต่
อันตราย
งาม
งามเลย
คำเดียวเท่านั้น
อ ร่อย
เดี๋ยวเต้ได้คิวไม่ได้ไม่ได้
ตัวนี้แต่ตัวเนี้ยตัวนี้
ไม่
ใช่
ไม่
ใช่
ไม่
ใช่เลย
ไม่
ไม่อย่าทำ support
โดนใจฉันเล
ไม่ นิ่งๆไปแล้วมันมาไวจังวะ
ย
จัดการเต้
โอ้มีตัวมายุ่งโอ้
เย่
ในเต้มันมีอะไรบางอย่างลองเดินไปดูเดี๋ยว
น่าเชื่อถือมากเลยอ่ะโอ้พี่เต้จะโดนคลิปที่ตายแล้ว
เฮ้ยตรงนี้อะไรจังเลยน่ะ
เอาเหรอมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอมึง
นี่จะตายอ่ะ
เฮ้ย
เอาเหรอ เอาเหรอ
แตกไปแล้ว
ดูได้หมดเลย
เต้ไม่ได้จะฆ่ากูเลยมึงจะฆ่ากู
ขอโทษ ทำไมสู้ไม่ได้วะ
อย่านะนี่แน่
แบบพี่ฟาร์มเลย
แขนสั้นแขนสั้น
เมื่อไหร่เราจะจบเนี่ย
เอาละครับฮาซากิพี่เต้ พี่เต้ของเรา กูแก่แล้ว
เดินผ่านมาแล้วก็สักทีแล้วก็ไป
จู่ๆก็โดนแบบระยะที่เขากลับมาแล้วตายไปเลย
โหดร้ายเกินทำกันตีเลยโอ้ทำอะไรผิดอะโอ้ ตายดีกว่า
แรงแค้น
เมื่อกี้สาวแผงเมื่อกี้สาวแผง
หยุด อย่าไม่ โลราชาจะมาโอ้โห
เฮ้ย ไปกันไป ไปกันไป
ไล่แทะเลย
ทำดีทำดี
เย่อยู่ในป๊อตอะโอ้โหไม่เห็นเข้าไม่เห็นบวกเลยโชว์แต่มาร์ททำได้แค่นั้นหรอโอ้
กดมารัวๆเลย
โอ้
โอ
โอ้
้
เฮ้ยดวลเปล่าไอ้มึงอะดวลดิ
ได้พี่แป๊บนึง
เดี๋ยวเงี้ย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 โอ้โ
ไปช่วยด้วย
โอ
ห้ต่างชีวิตต่างชีวิต
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
สู้ไม่ได้ตีบ้านเลย
บ้านเลย